ขายล้อแม็ก ตั้งศูนย์ ถ่วงล้อ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนช่วงล่างอะไรอย่างนี้นะครับ ติดฟิล์มรถยนต์นะครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ผมก็อยู่ที่ร้าน Tyrework Shop นะครับ ก็เป็นร้านที่เปิดโดยทางคุณเชน kaeza shop นะครับ กับคุณต้น Auto Addict นะ ก็ทั้งสองร้านเขาก็มาจอยกัน จึงเป็นที่มาของ Tyrework Shop นะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะมีบริการขายล้อแม็กตั้งศูนย์ถ่วงล้อ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนช่วงล่างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีบริการติดฟิล์มรถยนต์นะครับผมนี่ฟิล์มยี่ห้อ Origin Automotive นะครับอ่าก็เป็นฟิล์มน้องใหม่นะ ซึ่งรถผมเองก็ติดตั้งอยู่นะครับผมสนใจยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆของทางร้านกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับ ผมต้นครับผม
สวัสดีครับ ผมชเวนครับชเวน
ของเราเป็น คู่หูครับ เจ้าของร้าน Tyrework บี เค เค จำกัดครับ ตอนนี้เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยาง ติดฟิล์ม ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ครอบคลุมทุกอย่างครับ ดูแลรถยนต์ครับ เปิดแล้ววันนี้อยู่ถนนเอกชัยบางบอน ติดกับตลาดเดลิชใกล้กับปากซอยเอกชัยร้อยสองทับสองครับผม
เอ่อ ผมผมพูดไปหมดแล้วครับ
เบอร์โทรครับ เบอร์โทร
โอ้โห ศูนย์เก้าแปด
เอาเดี๋ยวคนเดี๋ยวกูไปตัด
หกสี่เจ็ดแปดเก้าหกหกครับ
เอาไหม เดี๋ยวจะจะมอง
ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดแปดเก้าหกหกครับ
ฝากฝากด้วย
ยินดีต้อนรับ